ความสัมพันธ์เนี้ยทำยังไงให้รอด การรอดไม่รอดอะมันขึ้นอยู่กับอะไร
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
<laughs>
เย้ ใครคนหนึ่งทำเพื่อเรามากๆ
ใช่
แต่เราไม่เห็นค่า
ไม่เห็น อ่าใช่
เราจะบอกว่าก็เป็นคนหนึ่งที่เสียคนที่ทำให้เรามากๆไปเนาะเพราะว่าวันนั้นเราก็ไม่เห็นค่าของเขาแล้วก็
<laughs> ค่ะ โอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหลจัง ทำไมอะทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่เห็นค่าของตัวเองด้วย
เออ แบบเออมัน
อืม
มันสะท้อนอะ มันเข้ามาในใจอะทุกคน เพราะว่า มันมีคนที่เขา เขารักเรา แล้วก็พร้อมจะให้เราจริงๆนะ คือให้มากๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เราไม่เห็น เราไม่เห็นเพราะว่าอีโก้อัตตาเรามันบัง มัน
แล้วมันยากมากๆเลยกับการที่วันนั้นเราจะลดอีโก้ตัวเองเพราะใครมาบอกเราอะมันก็ไม่เห็นอยู่ดี
อืม อืม ใช่ใช่ มันตัวใหญ่มากเลยนะวันนั้นนะ
ใช่
อ่า
แล้วแต่มันก็เป็นบทเรียนเนาะเหมือนที่พี่มุ้ยแชร์ว่าเมื่อกี้ที่พี่มุ้ยแชร์เรื่องของมีน้องคนนึงมาถาม
ใช่
แล้วเขาถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยน
หรือเราต้องทำ
หรือ ทำอะไรให้ใคร
อืม อืม
เอาไม่ใช่ ทำไมเราต้องเปลี่ยนหรือทำอะไรให้กับคนที่เรารัก ให้เขาทำให้เราอย่างเดียวไม่ได้หรอ
อืม <chuckles> เอ๊ะ เราจะเอาเปรียบเกินไปไหมนะ ในความสัมพันธ์นี้ <laughs>
เราก็อยากได้อะเราอยากได้ เราอยากมีคนมาดูแล เราอยากมีคนมา take care เราอยากมีคนทำนี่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 ให้อะ
เออเมื่อ
ถ้าเขาทำให้อย่างเดียวได้ไหม
โอ้ อันนั้นน่าจะไปเป็นเจ้าหญิง <laughs> ในโลกดิสนีย์เออ
เราก็อยากเป็นเจ้าหญิงไงคะ
เราอยากเป็นเจ้าหญิงในโลกดิสนีย์ เฮ้ย เคยมีนะทุกคน จะเล่าให้ฟัง เออ เขาเรียกว่าตอนเป็นเด็กอ่ะ เราชอบเสพละคร แล้วเราก็จินตนาการว่าฉันนี่แหละคือเจ้าหญิง แล้วเราจะต้องเจอเจ้าชายคนนั้นที่มาโอเอ๋ โอเอ๋เราใช่ไหม แต่บังเอิญในชีวิตจริงอ่ะทุกคน มันไม่ใช่ไง <chuckles> ใช่ไหม ในความสัมพันธ์อ่ะ เราจะให้ใครเป็นเจ้าชายตลอดเวลาได้ไหม แล้วเราจะเป็นแบบเจ้าหญิงสวมมงอย่างเดียวอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ใช่เปล่า ใช่ไหม
อืม
ในความเป็นจริงอ่ะ ความสัมพันธ์นะคะ มัน พี่มุ้ยจะชอบใช้คำว่ามันไม่ใช่ business เนาะ มันไม่ใช่ business love อะค่ะทุกคน แต่มันเป็น true love อืม
อืม
แล้วเราลองมองตัวเองดูสิว่า เอ๊ะ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบเป็น business love ก็คือการแลกเปลี่ยน ใช่ไหม business ก็คือการแลกเปลี่ยนนะ การค้า แต่ว่ามันคือ benefit เนาะ มันคือการ take benefit จากกันอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงอะค่ะ การที่เรามีความรักแบบเป็น true love อะ เราจะรักคนนั้นอย่างไร้เงื่อนไขเลย ทุกคน มันจะไม่ต้องมาแบบมีของแลกเปลี่ยนนะ
อืม
นึกออกปะ มันสามารถที่จะรักคนนี้ได้จริงๆอะ กอดแบบโอเอ๋ โอ แบบเนี้ยได้จริงๆอะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าถึงคำว่า true love อะ ก็คือรักไร้เงื่อนไขได้จริงๆอะ ข้างในเราเบาสบายก่อน เราจะกลายเป็นผู้ให้ความรักอะทุกคน มัน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราให้ได้เต็มที่อะ เออ แล้วเราไม่ได้คิดด้วยว่า เฮ้ย เขาจะมาเอาเปรียบเรายังไง เพราะมันเป็นความรักไปแล้วจริงๆอะ แล้วพี่มุ้ยเชื่อค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นความรักไปแล้วจริงๆอะ อีกคนนึงอะเขาจะรับรู้ได้ถึงความรักนี้
อืม
แล้วมันชุ่มฉ่ำหัวใจกว่าเยอะเลยอะ เพราะมันไม่มีอะไรรู้ป่ะ มันไม่มีกำไรไม่มีขาดทุน มันมีแต่แบบก็
ใช่
ก็ฉันอยากจะรักอะ แล้วฉันก็ ก็อยากจะให้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นโมเมนต์นั้นแทนเนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะวันที่เราไม่เห็นตัวเองอะ แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่คู่ควรกับความรักที่ดีอะบางครั้งเราดีดตัวเองออก
อา อา
อีโก้เราเนี่ยแหละ
อืม
ดีดตัวเราออกจากความรักที่ดี
<laughs> แล้วเป็นยังไงคะผล
เราก็เลย เออ แยกย้ายจริงๆค่ะ ทุกๆครั้งของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง มักจะมีของขวัญให้เราเสมอ ถ้าเราได้หยุดมองและพิจารณามันกับเหตุ เหตุ กับเหตุเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นจริงๆ ณ วันที่เกิดจริงๆอ่ะ มันคงยังเห็นมันเป็นของขวัญไม่ได้อ่ะ เพราะว่า มัน มันเศร้าอยู่ แล้วมันก็ทุกข์อยู่ แล้วมันก็ทุกข์มากๆ
อืม
กับการที่เราเสียคนคนหนึ่งที่วันที่เขารักเรามากๆ
อืม
แต่เราไม่เห็นความรักความรักนั้น
อา
และเราก็เลือกที่จะอยากได้นู่นอยากได้นี่หรือยึดในความเป็นตัวเองมากเกินไป ทุกคนจะต้องมาหมุนรอบฉันนะ แต่ฉันไม่หมุนรอบเธอ <laughs> มันก็เลยทำให้โลกเราหมุนออกจากกัน
ใช่ค่ะ <laughs> <laughs> สรุปแล้วก็คือโสดไปโดยปริยาย <laughs> หลังจากที่เราอาจจะเจอคนที่ดีแล้ว
โสดไปโดยปริยาย ใช่
แล้วก็
อืม
เอ่อ เขา เขาให้เรามามากแล้ว แล้วเรามองไม่เห็น
ใช่
เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคนว่าเราจะมารู้อีกทีนึงในวันที่แบบมัน
เราเสียเขาไปแล้วจริงๆ
เราเสียเขาไปแล้วอะ แล้ววันนั้นอะ
อืม
อุ๊ย คนแบบเนี้ยถ้าเขาตัดเราเขาตัดเลยนะ แล้วเราพยายามไปแบบ โอ้โฮ ร้องขอแบบให้เขากลับมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้นะ เขาไม่กลับมาแล้ว อันนี้เขาไม่กลับมาแล้วจริงๆนะทุกคน
ใช่
คือแค่อยากจะบอกว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าวันเนี้ย
อืม
เอ่อ คนที่เขา เราได้อยู่ เอาอย่างงี้ เราได้อยู่ เราได้คบกับคนที่เขาแบบรักเรามากๆอะ รักเราจริงๆ แล้วเขาก็ให้ทุกอย่างกับเรามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับการที่ เอ่อ บางเรื่องมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาสบายใจมากขึ้น ใช่ไหม
อืม
เอ่อ ชื่นใจมากขึ้นเวลาได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ เราก็ทำได้นะ ใน ในความเป็นจริงแล้วอะ เพราะว่าอะไร ความสุขของเขา ถ้าเราคิดว่าความสุขของเขามันคือความสุขของเราอะ มันทุกอย่างมันก็ทำให้ได้อยู่แล้ว เออ มันไม่มีอะไรที่แบบว่า
ใช่
เออ ทำให้ไม่ได้ หรือเราจะต้องเป็นคนที่เทคอย่างเดียวอะไรเงี้ย พี่มุ้ยว่าแบบมันก็ไม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในความสัมพันธ์อะ อืม
ใช่ มัน มัน มันจริงอย่างที่พี่มุ้ยบอกเลย ก็คือจริงๆตอนนั้นเนี่ย มันมองไม่เห็นตัวเองว่าเราเป็นพวกวิ่งไล่ตามความสำเร็จ
อืม
เราอยากสำเร็จ
ค่ะ
เราอยากสำเร็จจนลืมความสัมพันธ์
อา
เราคิดว่าเราไปสำเร็จก่อน แล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันมาทีหลังแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เออ <chuckles> เออ
ทุกคน
ค่ะ
คือถ้าเรามองไม่เห็นตรงจุดจุดนี้ สุดท้ายความสำเร็จเราก็จะไม่ได้เหมือนกัน เพราะรากฐานจริงๆของเราอ่ะ
อืม
มันคือความสัมพันธ์ และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองด้วยนะ
ใช่
และมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง วันที่เราอยากสำเร็จมากๆ เราต้องกลับมาดูว่าจริงๆแล้วเราอยากสำเร็จเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างหรือเปล่า <laughs> เรา เราอยากสำเร็จเพื่อแบบบอกว่า เออ ให้ทุกคนเขามายอมรับในตัวเราหรือเปล่า
ดีพอ
เราดีพอ เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้ยอมรับในตัวเอง
อืม
จริงๆฝนเป็นคนหนึ่งที่วันนั้นเราไม่เห็นเลยอะว่า เราวิ่งตามความสำเร็จเพราะอยากให้ที่บ้าน
อะฮะ
ยอมรับ
ค่ะ
อยากให้ที่บ้านภูมิใจ
อา
จนพอเราวิ่งไปเสร็จ
อืม
วิ่งไปสุดทาง อะไรใดๆก็คือไม่เอา <laughs> มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เราจบ
มารู้ตัวอีกทีคือเขาไปแล้ว
ก็คือเขาไปแล้วค่ะ
เออ มารู้ตัวอีกทีคือเขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เออ
แล้วกว่าเราจะคิดได้เนอะว่า
แล้ว แล้วตอนนั้นพี่มุ้ยคิดว่าไงนะ ฉัน ฉันไปอยู่ที่ไหนมานะ <laughs> ทำไมฉันช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยนะ
อืม
หญิงคนนี้ อะไร <laughs> เออ
โอ้ แล้วมันก็ จริงๆความรักครั้งนั้นเนอะมันสอนให้เราแบบได้เติบโต
อืม
มากๆ แล้วมันมาเหมือนเป็นของขวัญนะคะ ให้กับชีวิตของฝนเลย
ค่ะ
ที่ทำให้ฝนได้กลับมามองเห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้นแหละว่าเราอะวิ่งไล่ตามความสำเร็จเพื่อต้องการใครสักคนหนึ่งมายอมรับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
เพราะเราไม่ยอมรับตัวเอง
อืมจริงๆอะ
อืม
พี่มุ้ยอยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้มองมันเป็นเรื่อง เอ่อ ธรรมดาของชีวิตอะ คืออันเนี้ยพูดได้เพราะว่า เอ่อ ฝนก็ผ่านมาแล้วนะ พี่มุ้ยก็ผ่านมาแล้วในจุดที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อีโก้เยอะแล้วก็ถูกเบรกแบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ เอ่อ กว่าจะมารู้ กว่าจะมาเจอว่า โอ้โห ตอนนั้นอัตราอีโก้ตัวเองใหญ่มาก เนี้ยค่ะ
อืม
แล้วมันก็ผลักคนดีๆออกไปจากชีวิตเราอะไรเงี้ยอืม
ใช่
ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าวันนั้นน่ะ มันเป็นวันที่สาหัสมากนะ มันอาจจะเจ็บปวดมากๆเลยค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเราเข้าไปเยียว เยียวยาตัวเองเนาะ ยอมรับค่ะ แล้วก็เข้าไปเยียวยาตัวเอง แล้วเห็นตัวเองให้ได้ว่า อ๋อ วันนั้นน่ะมันเบรกเพราะอะไร
อืม
บางคนน่ะ เอ่อ มองไม่เห็น เราก็เลือกที่จะโทษอีกฝั่งนึงอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งถ้าเราเลือกที่จะเป็นแบบนั้น เราจะไม่มีโอกาสอะในการที่จะกลับมาแก้ไขตัวเอง
อืม
นะ แล้วก็พอมาผ่านวันนั้นมาได้แล้วปุ๊บอะ เชื่อค่ะว่าทุกคนน่ะจะเติบโตแล้วก็มีความรักที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันที่เราเจ็บปวดมากเราจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่วันที่เรากลับเข้าไป
อืม
เอ่อ เยียวยาตัวเอง กลับไปเห็น กลับไปยอมรับ ทำความเข้าใจแก้ไขอะค่ะ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านมาแล้วอะ เราจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะ แต่ในวันที่เราเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วอะ เราจะเจอความรักที่ดีเหมือนน้องฝน <laughs> โอ๊ย วันนี้เขาแบบว่าอิ่มสุขอิ่ม love มากค่ะ อย่างนี้
จริง
ใช่ไหม เลยอยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวลกับการที่จะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ เอ่อถูกบอกเลิกผลักคนดีๆออกไปจากชีวิตในวันนั้นนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโตได้จากเหตุการณ์วันนั้น แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์และมีโอกาสที่จะเจอความรักที่ดีได้ในแบบวันนี้นะคะ
ใช่
ก็ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องที่ที่ฝนแชร์ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้น้องก็แบบมีความสุขไปแล้ว
อืม
นี่
จริงๆจะต้องบอกว่าทุกเหตุการณ์นะคะมันมาทำให้เราอะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเสมอ ถ้าเราได้หยุดพิจารณามันเหมือนที่ฝนบอกเนอะ
ค่ะ
แต่การที่เราจะหยุดพิจารณามันนั้นอะมันยาก
อืม
แต่จะบอกว่าทุกคนทำได้ ถ้ายอมรับมันจริงๆ
ค่ะ
แล้วยอมอยู่กับมันตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าอ๋อฉันอกหักฉันจะวิ่งไปหาความรักใหม่ มันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้กลับมาดูตัวเองจริงๆเลย แล้วนั่นแหละค่ะ
ใช่
มันเป็นจุดที่ทำให้ความรักอ่ะ มันเบรก มันแตกเหมือนเดิม ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราอะค่ะ ได้กลับมาดูตัวเองจริงๆ แล้วกลับมายอมรับ
อืม
กลับมาพัฒนาตัวเองข้างใน กลับมา เขาเรียกว่ากลับมา self love กับตัวเอง กลับมาทำให้ตัวเองเป็นความรัก
ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะได้รับความรัก แล้วก็จะได้เป็นความรัก เป็นความสุขนะคะ เป็นความมั่นคงที่เริ่มจากตัวเองไปด้วยกัน ถ้าใครไม่อยากพลาดเนื้อหานะคะ หรือการแบ่งปันดีๆจากพวกเราสองคนก็กด subscribe นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Sister Talk